สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการดีๆ ที่มีทั้งสาระความรู้และความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยให้ได้ดูกันค่ะ วันนี้มาอยู่กับโบกี้ที่นี่เลยค่ะ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แล้วตอนนี้กี้อยู่หน้าอาคาร สิบสอง อาคารนี้นะคะ มีห้องปฏิบัติการของเพื่อนๆคณะนิเทศศาสตร์กันด้วย ที่กี้พาเพื่อนๆมาที่คณะนี้นะคะ เพราะว่ากี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ บอกได้เลยว่าอาจารย์ท่านนี้ทำงานในวงการภาพยนตร์แบบจริงจังด้วย เพราะว่าอาจารย์เขียนบทภาพยนตร์ที่ก็ไม่ค่อยดังมาก ก็แค่ทำเงินได้ร้อยกว่าล้านเท่านั้นเอง อย่างหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก รู้จักไหม แล้วก็เรื่อง สามสิบ บวกโสด on sale เรื่องนี้ก็ได้พลอยเชอร์มานไป โห ดังถล่มทลาย แล้วก็ยังมีเรื่อง The Best Bodyguard แล้วก็เรื่อง The Memory อีก เป็นไงล่ะ พูดขนาดนี้แล้วเพื่อนๆสายศิลป์ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆอะไรไปบ้าง เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ก็ได้เวลาแล้วนะกี้นัดอาจารย์ไว้แต่ว่ายังหาอาจารย์ไม่เจอเลยอย่างนั้นเดี๋ยวกี้ขอตัวไปหาอาจารย์ก่อนนะ อุ๊ยเจอแล้วอาจารย์อยู่ตรงนั้นเองค่ะ โอ้โห อาจารย์นั่งทำงานชิวๆแบบนี้ไม่น่าถึงได้เขียนบทภาพยนตร์แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นได้ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับอาจารย์ว่าอาจารย์มีผลงานอะไรบ้าง แล้วที่นี่มีหลักสูตรการเรียนการสอนอะไรบ้าง เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรายการกันก่อนกับ Campus Tour ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย Perfect Life ค่ะ ตามรุ้น